อู้ลอยกันโห
อู้เห็ดแล้ว ดึงแหขาดเลยได้เว้ย
เนาะยังมันนี่เฮ้ย
เอาขึ้นตั้งนั้นก็ได้เอาขึ้นตั้งนั้นก็ได้ เอามองได้มันง่าย
โอ้ใหญ่เลยไหม
ปลาดูเบิ้ง นี่ เฮ้ยเกือบเกือบคืบเลย เกือบคืบเลย
เอา
หลายคน
ป้านี่บ่อยู่ละสิบเจ็ด
เอ้าเพราะว่า
เจ็ดสิบแปดโล
เพราะว่าสิบเจ็ด
อ่ะสิบเจ็ดเอา
เจ็ดสิบแปดบ่อยู่แหละนั่นเรียกว่าเกือบเท่าเบิ่ง
ไหน เออเจ้ากับเจ้าที่เราเว้าเราข้ามเดียว
ตีมองใส่นี่เศร้าเลยคือว่านี่
นี่บ่
อย่าได้เตือย
เพราะว่าเศร้าโลกบ่หลุดแล้ว
บรูดมันบ่ สบายดีทุกคนสบายดีกับบรรยากาศแรงๆนะ มื้อนี้เขา พากันมาเอาปลาอยู่หนองมื้อนี้ อยู่หนองสาอยู่บ้านนี่แหละ เพราะว่าลำบากมีงาน คือว่า เป็นงานศพนะ งานศพนะบ่าว ซึ่งว่าเป็นเหตุผลที่บ่าวอาทิตย์บ่ได้ลงคลิปหลายๆมื้อนั่นแหละ เพราะว่าค่าเวียกค่างาน ทีมงานหาปลาก็มา หลายคนเติบเลย แปดเก้าคนถึงบ่าวอาทิตย์ แต่ได้บ่ซั่น มาอยู่บ่
มันมัน
ใช้ประมาณฮะ โอ้ได้สองแล้วบ่นี่ของเจ้านี่ อ๋อมีแต่ปลานางนวลตัวใหญ่ๆเลย อุ้ย อุ้ยอุ้ย นี่ตัวใหญ่ๆเลย สองตัว สามตัวทั้งในกระสอบนะ เขาได้สามตัวเลย สามตัวนี่ก็ อยู่ประมาณ สี่โลได้ ประมาณนี้ สามสี่โลแหละ
เฮ้ยพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวมานี่เนาะ
ป้าโตขึ้นมาเถอะนะเอาขึ้นมาขึ้นมา ดึงแหขาดเลยได้เว้ย
เนาะในมันนี่เฮ้ย
เอาขึ้นตั้งนั้นก็ได้เอาขึ้นตั้งนั้นก็ได้ เอามองได้มันง่าย
ไปเร็ว
เออแนวนั้นบ่ เดี๋ยวเอากระสอบให้ อ่า
อยู่ในคลองเราแห่หันโอ้ย เออนี่ตัวใหญ่นี่ตะหางอุ้ยเอ้ย
เออ อย่างอันป้ายังนะ
ปลาจีนเนาะ
ปลาจีนโอ้ ปลาตัว ใหญ่เติบเลย ประมาณสักสองโลได้เนาะ
โอ้ย
วายบ่
เออ
เอ้ยโอ้เลยโอ้เลย ปลาตัว โอ้ตัวใหญ่อีหลีตัวนี้ปลาจีนไข่หรือบ่จัก
ไม่เอาใครเอาเลย
เขา ขนาดเลย น้ำปงเลย
ดีว่าหาจะตู
ข้างหลังฮะ
อืมตัวบักใหญ่เลย อู้ เอาวันนี้เป็นสี่ตัวแหละ
ตามตัวหนาเออ ตามไหนแล้วแห้งเลย โอ้อยู่ตรงไงหนึ่งไปอยู่บ้างนี่มาอยู่บ้างไปอยู่
เฮ้ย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 
เห็นป่ะ
หันหน้าให้บอกน้ำเสือเกี้ยวลงมาอยู่มา อยู่มาใหม่เลย
อะไรบัวมันสิออก
มาอยู่มาใหม่จะซื้อเนาะ
โอ้อีหลี
อันป้ายังน่ะ
ป้าสิโหใหญ่เนาะ
เอา แต่เดี๋ยวว่าปลาจีนหมูแม่นบ่
บ่บ่สิโหใหญ่
อ่าตัว
เฮ้ยจังไรเนาะ
ลงมาอยู่งาใหม่นี้มันนี้
มาโซ่เลยดูมาโซ่เลยดู ปลาตัว คัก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  ขนาดมันก็สิประมาณสองโลซ้ำเก่านั่นแหละ
อืม
นี่ได ปลดบ่
ไปไปไหนเนาะ
ห่วยมันไปก็ตึกเอาใหม่แล้วเว้ย <laughs> ถ้าสิตึกใดคือเก่า
พี่น้องเอ้ยโห
เอามาใส่มาใส่
เร็ว
โอ้
อุ้ย
อืม โอ้ ห่วยนักคึกๆเลยได้ โอ้ ไล่เติบไปได้ ฮะ คือสิพ่อเอาไว้แท้กำลังม่วนฮะพูดไม่ได้ไม่ได้คืนนี้แล้วโอ้ตัวเอาเอาแล้ว อู้
อาจิโร่เป็ดข้าวโลบ่
หาโต
อู้ใหญ่เลยไหม มาเลย ไล่มาไล่มาไล่มาไล่ลงมาการเช็ดนี่
มันจะปล่อยมันได้ไปปล่อยมันก็ตายคือเก่า
เออปล่อยเท่าใดเอาเบิดแล้วนะ
เลือกเอาบัดนี้ฮะ
ดึงขึ้นเบื้องกลาง
พี่ปล่อยยังทัน
อาจจะต่อเนี่ยมา
ยังว่าเอาปลายังอยู่ฮะ
มองดึงขึ้นเบื้องจะต่อฮะ
เอาปลายังอยู่ดิฮะ
เอาตัวนี้ฮะ
อุ้ย
อุ้ยปลาสิโหปลาสิโหเด้อฮะ
จะได้ ถือบ่ นี่หันนวลจันทร์แนวใหญ่
ตัวนั้นใจได้ไงให้สิปล่อยมัน โอ้มีซ้ำนี้แล้วเห็ดกินเนาะ
เออสำนี้แหละ โอ้
พี่บ้านมาทางหลังเจ้าพี่นะ
บอสนนี่มานเนาะบอสนเนาะ
โอ้ย คนมานนี่ได้ฉัน
ในกระสอบเนี่ยมีแต่ปลาของเจ้าได้ เออ ขนาดนี้เจ้าได้ แกขึ้นไป
เอาเร็ว
เออ เอออยู่นี่แหละอยู่นี่แหละ
หัวหักด้วย
อยู่นี่แหละ
โอ้
นี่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 คันนี้แถวนี้แถวนี้
ไปก่อนไปก่อน เอาไงก่อน
ว่าไง โอ้ยุ่ยขึ้นไปหัวตกมันตั้มงามใหม่นี่
เอาเร็วตัวใหญ่ฮะท่าน ไปใส่ดิไปผิดดิ
โอ้ยตึงมาไก่โพด มันออกไปพูดแล้วป่าน่ะ
นะ นี่ไปใส่
โอ้ปลาคอมันอยู่ในแถบหิม ตะพังนะ
เฮ้ยนี่จะไปน้องกู
เจออีกแล้วเจออีกแล้ว
โอ้ยโอ้โหเนาะจะว่านี่เฮ้ย
สองสอง ดึงขึ้นมาเลย เออ
มือเปล่าเนาะ
โอ้ จับปลาด้วยมือเปล่าได้บอลเส้นบันหน้านี่หมานอยู่ดีนะ เออ
ตัวนี้ถึงตีที่เออจะเทียจะเล่นด้วยน่าอยู่เลย
คุณอุ้มมาเลยบอลเส้นบันหน้าอุ้มมาเลยหมานขนาดบอลเส้นบันหน้านี่ โอ้
นี่นะไปบาทเบิด
ตีหน้าบาดเบิด
ชาโร่ชาโร่
ว้าโต ใหญ่คักอีหลีนี่ดอนบ่ถีบเลย ว้าโตเบิ่ง นี่ ฮะเกือบเกือบคืบเลย เกือบคืบเลย เกือบคืบ อุ้ย
ว้าหาโร่หาโร่
ถึงแล้วบ่ มันหลุดไปเลยตี ไปแล้วนะ ถ้าถือมันก็ดึงเลยล่ะ
ขาดขาดขาดเห็นมั้งขาด โอ้ถือมั้งขาดแล้วก็ยิงไง
เอาตัวเดียวเนาะ เอาละเอาละเอาละโอ้ โอ้
นกขีดไปเจ็ดบาทนี่
หยุด ไปกู้บันนี้กลับบันนี้
ปล่อยก็ตายบ่ปล่อยก็ตาย
ประมาณจักจักโลนี่ ฮะ
ได้ยุบประมาณห้าโลนะ
ใช่
อันนี้อะไร
เรื่องดอก
เบอร์สามเนาะสามโล
มาจีนมา
ประมาณสักสามโลนี่แหละได้อยู่
สามโล
เออประมาณ ส่วนมันก็เว้าแห้งโพดสิบโล
โอ้ยปลาสิบโลที่ไปอยู่
โอ้ยเว้า โอ้ตัวหนักเออเบิดนี้คือคืออยู่
เออนี่ผู้ชายตัวนั้นก็ใกล้เลย
ไปไปนะ แม่งขอเอา
กลัวเลย
โอ้ปลาตัวละโลใหญ่ปลาดันบ่
มันสัก
ประมาณห้าโล
หาโลหกโลนี่แหละ ประมาณนี่แหละซ้ำนี่ฮะ ว่าตัวมาเนาะจันเนาะ
โอ้ยมันมันมัน
โอ้โอ้ไปเอาในขั้นดิ เออ
เต้นขึ้นเต้น
เผา
มาโต้มาโต้เลยไป
ปิ่งหรือเปล่า
อย่า อย่าบอกนั่นนะธนาเดี๋ยวมาผู้เดียวได้ เฮ้
รับดีแล้วรับดีแล้ว
ใช่ป่ะ
ว่ามีแต่ไหนเนาะ
เฮ้ยเจียวนี่เอาเจียวนี่ไปโหย
ฮะ
จะบุข้าวเออนะเห็นแล้วเดี๋ยวเราคักแล้ว กินกันตัว
กองมาผู้เดียว
เออเนี่ยนั่นแหละเอาไปโหลดปลาจีนเอาไปโหลด
มาละมาแล้วเลย
เชิญเชิญมาเชิญเชิญ อืม ผักอลีปลาสดๆ
นี่น่าเสีย แต่มันจะไปเลยบางที ไปที่นั่น
ไงเขาก็ซอยกินแก้วบ้านสวีกิน
ไอ้คนบ่ลงดอก มานี่บ่ได้ลงสองคนบ่ได้เด้อ
เพชร ย่อมึงอยู่ ประมาณจักโล
สิบปลายโล
เนี่ยแหละมาอยู่เลย
เก้า
บ่ฮอดเช้าสิบปลายโล
ธรรมชาติโลมันปลาย
หอยว่าสิบห้า
ประมาณนั้นแหละ
คิดว่า
คิดว่าประมาณสิบห้าโล
ประมาณสิบห้าโล โอ้ นักเติบใด
ที่พาโลเกือบเท่าโลเลยนี่ฮะป้านี่ฮะ นี่
ว่ากับเช้า
เรื่องนะเท่าคอเท่าโลหูจัก
เฮ็ดเทียงกันเลยบัด
ที่พาบ่
อาจจะโล
เบิ้ง
ที่พาเนาะ
เอาเบิ้งไปด้วยมาไปด้วยสีเอาเดาซื้อนะเอาไป
เมื่อนี้แล้วเมื่อติดแล้วนะเมื่อนี้ฮะ
เออไปไก่เยี่ยงมันจะถือคนนี้มันถือจะคนนี่เอาอะไร
เอา
ท่านสี่โล
เดี๋ยวเอาเอาเอาคำเดียวโลด
เออ
มันหลายคนเออ
พอที่พา
เออมันหลายคน
ป้านี่บ่อยู่สิบเจ็ด
เอา
เจ็ดสิบแปดโล
ประมาณสิบเจ็ด
อ่ะสิบเจ็ดเอา
นั่นเรียกว่าเกือบเท่า
เออเดี๋ยวกับเช้าที่เราเอาคำ
ตีมองใส่นี่เท่าเลยคือ
นี่ป่ะ
อย่าได้เตือย
เพราะว่าเศร้าโลกบ่หลุดแล้ว
บอลูนเป็นบ่
บ่หลุด
เออโอเค
เกือบไปว่ะ
แต่เมื่อแล้วเขาเป็นที่ที่กันบ่มันผู้คนไหน
เออ เอาโอเคทุกคนบัดนี้ก็สิได้พักกันเมื่อก่อนบัดนี้เพราะว่าเอาปลาเขาก็เอาแล้วแหละประมาณเกือบเกือบสักเก้าโลพุ่นแหละแต่ว่ายังรู้บ่ได้ว่าเขาได้จักจักโลนะเมื่อนี้สิติดสิ่งเบิ่ง ยังว่ากัน <laughs> ถ้ามีสิ่งถ้าบ่มีสิ่งเลยก็แล้ว มาพอกันใหม่ในวิดีโอต่อไปวิดีโอนี้บ่มีหยังหลายบ่าวอาทิตย์ขอกล่าวคำว่า สบายดี